พระอุโบสถหลังใหญ่นะครับกำลังสร้างอยู่
ไปสามคน
ได้ละ นี่ พามังกร มาไหว้หลวงปู่สวงนะครับ
สวัสดีครับวันสงกรานต์ครับ
พญานาค ต้องมองเลนนะ
มองที่กล้องหรือที่เลนคะ
เลนครับ ปู่สวง โอเคเดี๋ยวเราไปไหว้พระประธานด้านในกัน
คร
ไปั
บ
ครับ
สาธุก่อนครับมังกรสาธุ วัน สงกรานต์นะ
พระอุโบสถนะกำลังสร้าง มุมนี้ก็จะเห็นทั้งพญานาคแล้วก็ หลวงปู่สวง ไว้องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ กลางคืน ถัดจากเจ้าแม่กวนอิมก็จะเป็น รูปปั้นหลวงปู่สวงองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เป็นองค์พญานาค สีทองอาราม นั่นแหละถ่ายแหละ เห็นไหมเดี๋ยว จะให้ดูงัว อ้าวงัวเหม็นเหม็นเหม็น แค่นี้พอ เดินถ่ายงัวไป ถ่ายฟ้ากับมังกรหน่อยครับฟ้ากับมังกรพามา ไถ่ชีวิตโคกระบือ
อ่า
ตัวเริ่ม
น้องมังกรเห็นวัวไหมลูก
นี่ตัวเริ่มเลยครับ พี่งัว พี่งัว
โอเค
พี่งัวพี่ควายไปใส่ที โอเค
ใช่ไหม